สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ ตรงกับวันที่ 10 วันเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานของคุณวิรัชนะครับ ตำบลบางรัก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งมานะครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนครับ งานท่านเสร็จแล้วตอนเช้าจะส่งให้นะครับ สันจะหนา 4 มิลพอดีครับ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะครับ ขาดนิดหน่อย 2 นิ้วครับ คมจะยาว 9 นิ้วนะครับ คมยาว 9 นิ้วครับ ด้ามไม้พยูงครับ ด้ามไม้พยูงตับควาย ยาว 5 นิ้วพอดีนะครับ สินค้าพร้อมเดินทางตอนเช้านะครับ คุณวิรัชนะครับ ตำบลบางรัก อำเภอบางบัวทอง นนทบุรีครับ งานท่านเสร็จแล้วครับ พร้อมเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ครับ คมประมาณนี้ครับ มีฝักท่อ PVC ให้หนึ่งอันนะครับ วิรัช รอรับสินค้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ